สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ จอ Samsung A70 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขายเป็นมือสองนะครับ เป็นจอแท้นะครับ A70 สามารถใช้งานได้นะครับ หน้าจอไม่มี dead pixel นะครับ แล้วก็ไม่มีภาพซ้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช้งานได้ เมนูย้อนกลับ เมนู Home แตะ2ครั้งล็อกหน้าจอนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ใช้งานได้สแกนนิ้วก็สแกนได้นะครับ แต่ว่าไอตัวบอร์ดที่ผมมีเนี่ย ตัวสแกนนิ้วมันเสียนะครับ แต่ลองกับเครื่องอื่นละสแกนใช้งานได้นะครับ ตัวทดสอบพวกสีไม่มี dead pixel นะครับ เป็นจอแท้แกะมือสองนะครับ touch screen นี่ลอง touch screen หน้าจอลื่นไหลนะครับ สีสวย จอบางนะครับ ไม่ใช่จอหนานะ นี่ผมลองทดสอบระบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ผ่านใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาเปลี่ยนหน้าร้านเนี่ย ผมก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็ถ้ามันยังอยู่นะครับ ก็ซื้อได้เลย เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube นะครับ ถ้าขายไปแล้วผมก็จะเขียนว่าขายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ